ท่านี้แอบถ่ายทุกทีค่ะนี่ เผลอไม่ได้เลยค่ะ โอ้ ดูเล่นน้ำลาย เล่นน้ำลายตัวเองแล้วไอ้อ้วน ถ้าปีนขาหลังนี้ ถ้าไม่แอบไม่ได้ถ่ายเนี่ย นะโมเอ้ย เจ้าแสบตัวป่วนนะคะ ดูดูทำอะไรอีก ดูท่าบิดตัวของนางนะคะนี่ เอาเอา นั่งโชว์แล้วนั่งโชว์แล้วนั่งลงนั่งลง ดูตามมองนะคะ แม่ครับขอของกินหน่อยครับ ว่าจะเข้าโรงเรียนแล้วงดอาหารก่อน ถ้าอิ่มเดี๋ยวนางไม่ทำนะจริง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  ดูมืออ่อนช้อยมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเวลาเขาจะไม่ทำนะเราจะจับมือเขาเนี่ยโอ้ เหมือนสอนเด็กนะคะจะแข็งกระด้างไปหมดนะคะ เอาโชว์อีกหน่อยโชว์อีกหน่อยโชว์อีกหน่อย โชว์อีกแน่โชว์อีกแน่ โชว์ขาหลังให้มึงแน่เร็ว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  เอาหนึ่งสองสามอ๊บอ๊บอ๊บเอาหนึ่งสองสาม อ้าวถ้าโชว์เดี๋ยวมีรางวัล เอาหนึ่งสองสาม เอาถ้าฟังหูเรื่องเอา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  จะทำอะไรติดฟันหน้านี่ โชว์โชว์เร็ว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 โอ้ย ขาหลังให้มึงเนี่ยเร็ว อะไรติดฟันเอ่ยล้วงฟันอยู่ ฟันนางเริ่มเป็นแมงนะคะนี่ เหมือนฟันน้ำนมนะคะนี่ เล่นชอบเล่นมุมนี้นะคะแล้วก็นอนตรงนี้นะคะนี่ โชว์โชว์โชว์ขาหลังอ่ะชื่อชึบ ชึบชึงชึบ เอาโชว์ โชว์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โชว์ขาหลังให้เบิ่งแน่ หนึ่ง สอง สาม เออ อึ๊บ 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 เออ อึ๊บ อู้ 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 โชว์บ่ทันได้จังหวะ บ่ทันจังหวะ อ่ะ โชว์ให้เบิ่งแน่อีกแน่ เร็ว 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 โอ้ย เอ้ย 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 อีกครั้งหนึ่ง ท่าอ้อน ท่าอ้อนนะคะนี่ ดูดมือแล้ว ท่าอ้อน ท่าอ้อน อ้อนอะไรนะ โชว์ตั้งแต่ง่าน้อยเลย นี่ง่าเหี่ยนๆ นี่ งาสั้นๆ กินวิตามินซีแล้วก็แคลเซียมออกมายาวๆ เด้อ จะยกขาหลังติ เขาให้ยกล้อขาหน้าได้อ้วน เอา เอา จริง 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 ตาขี้อ้อน ตาขี้อ้อน อ้อนหาของกินนะคะนี่ เฮียนอะ จริง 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 ยามเต้นคือบ่เต้น อะ จริง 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 เอา ยกขา ยกขา อะ จริง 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 อีหยังน้อ กัดบิกาจูบ่ จริง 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 จูจะแกะกำไลขาเองเลยนะคะนี่ เมื่อวานแกะออกสองครั้งค่ะ มันคันฝ่าเท้าแล้วมั้ง อ่ะ จริง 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 มึงเร็วเร็ว